อย่ารอช้าตามด้วยใบมะกรูดฉีกของเราค่ะ กระชายลงไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็กับความเผ็ดร้อนซาบซ่าให้กับเมนูนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชวนกันเข้าครัวกับ lailachillchill คนเดิมนะคะ เพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วค่ะ และอีกเช่นเคยค่ะ กับวันนี้เมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านแต่รับรองว่าได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำจะชวนเพื่อนๆมาเข้าครัวทำเมนูผัดฉ่าเห็ดรวมอร่อยเผ็ดร้อนรับรองต้องถูกใจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้กันเลยดีกว่าค่ะ วัตถุดิบแรกสารพัดเห็ดเลยนะคะ ก็จะเป็นเห็ดชิมิจิเห็ดออริจิ และก็เห็ดฟางค่ะ พริกแดงจินดาพริกชี้ฟ้านะคะ หั่นเฉลียงนะคะ กระเทียมสับค่ะ พริกไทยอ่อนนะคะ ใบกะเพรา กระชาย ใบมะกรูดค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีในส่วนของผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลทราย ซอสหอยซีอิ๊วขาว และน้ำมันสำหรับผัดค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำเมนูนี้นะคะ ไลลาก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยให้กำลังใจไลลาโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ที่ช่อง lailachillchill นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูดีๆที่เอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตามไลลามาดูเลยนะคะ มาค่ะมา เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาสู่ขั้นตอนนะคะในการทำเมนูนะคะ ผัดฉ่าเห็ดรวมกันนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกง่ายๆเลยค่ะ เราก็ทำการตั้งกระทะนะคะ วอร์มกระทะให้ร้อนนะคะ เมื่อกระทะของเราร้อนดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทในส่วนของตัวน้ำมันลงไปเลยค่ะ และเมื่อเราเทน้ำมันลงไปแล้วนะคะ เราก็จะทำการเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะเพื่อให้น้ำมันร้อนทั่วถึงกันนะคะ และเมื่อน้ำมันร้อนดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการใส่กระเทียมทุบลงไปค่ะ แล้วก็ทำการผัดกระเทียมนะคะคลุกเคล้านะคะให้หอมเลยค่ะ และเมื่อกระเทียมของเรานะคะ เริ่มส่งกลิ่นหอมและมีความเกรียมเล็กน้อยนะคะ เราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวพริกชี้ฟ้าและก็พริกแดงจินดาลงไปเลยค่ะ เราก็จะนำไปคั่วไปผัดนะคะ กับกระเทียมนะคะ ให้เกิดกลิ่นหอมเช่นเดียวกันเลยค่ะ และเมื่อวัตถุดิบสองตัวนี้นะคะ เริ่มส่งกลิ่นหอมแตะที่ปลายจมูกเราแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ใส่ในส่วนของตัวเห็ดรวมของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้านะคะ เราจะผัดไปผัดมานะคะ ผัดจนเห็ดสุกนะคะ ใส่น้ำสต๊อกลงไปหล่อเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ยังคงผัดวนไปนะคะ เมื่อเราผัดเห็ดสามตัวนี้นะคะจนสลดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการปรุงรสกันนะคะ โดยขั้นตอนแรกเราจะปรุงในส่วนของตัว ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซอสหอย และน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็จัดการคลุกเคล้าเลยค่ะ เร่งไฟได้เลยนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าวนไปค่ะ ให้เครื่องปรุงนัวกับตัวเห็ดเลยนะคะ เมื่อเห็ดของเรานะคะ นัวกับตัวเครื่องปรุงแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการใส่ในส่วนตัวกระชายลงไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็กับความเผ็ดร้อนซาบซ่าให้กับเมนูนี้นะคะ และตามด้วยนะคะ เม็ดพริกไทยอ่อนค่ะ จัดลงไปเลยค่ะ อย่ารอช้าตามด้วยใบมะกรูดฉีกของเราค่ะ คลุกไปเลยนะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าหอมมากๆค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบและส่วนประกอบเมนูนะคะ ผัดฉ่าเห็ดรวมวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำทานก็สามารถลองทำทานกันดูได้เลยนะ ไลลาได้ทำการแชร์ข้อมูลไว้ให้เพื่อนๆอยู่ที่ใต้คลิปแล้วค่ะ เป็นเมนูทำกินเองง่ายๆแถมอร่อยด้วยค่ะ ตอนนี้หอมมากๆเลยล่ะค่ะ เพิ่มความหอมมากกว่านี้นะคะ โดยการใส่ในส่วนตัวใบกะเพราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าเลยค่ะ คลุกไปคลุกมานะคะ แค่นี้ก็เป็น อันเสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูนะคะ ผัดฉ่าเห็ดรวมในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเวลาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วกับเมนูผัดฉ่าเห็ดรวมจะหน้าตาน่าทานแค่ไหนตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดฉ่าเห็ดรวมในแบบฉบับของ lailachillchill เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ เมนูนี้ชิลสมชื่อไหมล่ะคะ เป็นเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ แต่รับรองค่ะว่าได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำแน่นอนเลยค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้นะคะ ก็หาไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ ง่ายๆนะคะ สามารถทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะทานเป็นกับแกล้มได้หมดถ้าสดชื่นเลยแหละค่ะ และนี่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารสชาติจะเผ็ดร้อนแค่ไหนมาค่ะ มาชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ สารพัดเห็ดเลยนะคะ ใส่สมุนไพรนะคะ มาค่ะ มาชิมพร้อมๆกันเลยมา ไม่ชิมไม่ได้แล้วนะคะ อือหือ เผ็ดร้อนถึงใจจริงๆค่ะ แบบนี้ไลลาต้องขอตัวไปทานก่อนแล้วกันนะคะ ไว้พบกับไลลาคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ